ไป
โอ้โหกูมีสามเก้าโถบ่
ฮะ
ไม่ไปค่ะ ไม่ไปนะคะ ดอกทองสุขไม่กลับบ้านนะคะนี่ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณแม่ดอกรักนะคะ ทองสุขไม่กลับบ้านค่ะ หนีหนีพ่อควาน <laughs> หนีพ่อควานมาหาแม่ดอกรัก ไม่กลับค่ะ ไม่กลับ ขอมากินกับแม่ดอกรักนะคะนี่
บ่ได้พอดุน
<laughs> ไม่ได้เจอกันตั้งเป็นปี
ปีหนึ่ง
เออปีหนึ่งเลยนะคะ
ปีหนึ่งเต็ม
ไม่ได้เจอกับแม่ดอกรัก
พี่เลยอยู่โรงพยาบาล
แม่นไปอยู่ฉันไปอยู่เป็นปีกันได้อยู่
ขออยู่กับแม่ดอกรักก่อนเด้อพ่อควานเด้อค่ะวะ ขออยู่กับแม่ดอกรักก่อนคิดฮอด ไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วนี่
ซอยกันซอยกัน
อืม โอ้ยขอ ขอหน่อยแม่ดอกรักขอหน่อย
โอ้ยยังมันทันเนาะ
โอ้ย ขอกินกะแม่ดอกรักกันลบเนาะ
อย่าพาน้องเลยลงโค้งอย่างเดียวเลยเตยระวังนะดึงตึงขึ้นมา
<laughs>
อย่าพาเชื่อมือสุดอย่าพา
โอ้ ผายลมกินแล้วก็ผายลม
อย่าพาไปไหนพอคือว่าจะหา
บังบังไว้
บังบังไว้อย่าให้น้องลงคลองอย่างเดียว
แล้วจู
กลัวลงไปคลองกลัวขึ้นไม่ได้นะคะ เอาเหยียบแน่ดอกรักเหยียบเอาว่าท้องสุก ไปมา ไปกินน้ำเขาอ่ะใบไผ่น่ะ
ตูดก่อน
เร็วๆนู่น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 เขาเหยียบลงแล้วนั่น ไปเออนั่น
ขาดความขาดความอดอุ่นมาเป็นปีแล้ว
ดอกรักเหยียบ อืม <laughs> เป็นปีแล้วไม่ได้เจอนะไม่ได้เจอป้าไม่ได้เจอพี่เจอน้องมาเป็นปีแล้วนี่ เพิ่งมาเจอนะคะนี่อ้าว ถูกันเข้าไป ไปอยู่โรงพยาบาลอยู่เชือกเดียวนะคะ วันนี้ได้มาอยู่กับร่วม เพื่อนบ้านแล้วพี่น้องนะคะ
ไม่ได้พอพี่พอน้องแล้ว
น้อง <laughs>
มีความจริงแล้ว
น้องก็ไม่ได้ผอมนะคะแม่อ้วนอุดมสมบูรณ์นะคะน้องทรงสุขเนี่ยดูปั้นท้ายเขาอะ ปั้นท้ายเขาก็
เต็มอยู่
เต็มนะคะนี่
ไม่ได้เป็นคนไทยคลิปดีเปล่า
บอบอบ่มีพอซอย
เอาจะไปไหนล่ะนี่ สิไปลักอีหยังเขากินเหรอ
ไปเฮือนเจ้าแล้ว
ฮะ
สิไปเฮือนเจ้าแล้ววะ
สิไปใส่น่ะ ฮะ
หม่องมัน
เอาให้กับผูกมันได้แล้ว
<laughs> สิไปใส่
เอาไปพุ่นผูกไว้อยู่พุ่นเลยว่าซั่น อันนี้ก็มือสองเลยเนาะเฮาออกยางนำกันแม่นบ่
มือเลข
ฮะ
มือเลข แต่ว่าไปพออยู่บ้านอยู่บ่ได้ย่าง
อ๋อ
อันนี้มือนี้มือแรกที่ดอกรักกับทองสุขได้ย่างน้ำกัน
อ๋อ
หิวแล้วดอกรักอันนี้หิวนะคะ หิว เพราะว่าหญ้าเป็นหญ้าแก่นะคะหญ้าที่มันออกดอกอย่างนู้นนะคะแม่ช่วงนี้หญ้าแห้งเดี๋ยวก็ออกดอกไวนะคะ แม่ดอกรักก็กินแค่ใบ ลำก็เต็มคอกเลยแต่ละเช้าต้องเก็บ สามรถ เข็นนะคะถึงจะไปถึงจะหมด ก็อยากได้ต้นสับปะรดนะคะให้น้องๆช้างนะคะ ก็จะเปิดไลฟ์สามวันนะคะอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็ขอ แม่ๆนะคะแวะเข้ามาเมตตานะคะ เมตตา <laughs> ตกใจอันนั้นนะคะ ล่ำไพ่ดีด <laughs> ท้องท้องสุกตกใจลำไพ่ดีดขึ้น <laughs> โอ้ผู้บ่าวมาแต่ใจนะ <laughs> ไปแล้วทองสุขนะคะไปแล้วจะไปหาใครไปกินไปกิน ไปกินต้นนู้นไปกินกอข้างนู้นเออ กินได้กินได้มันไม่สูง เออ กินได้
อ่ะเดี๋ยวพี่ของเงิน ถอย ถอยของเงินถอย
อ๋อ หมดแล้ว หมดกอสองกอแล้วแม่ดอกรักกินกอไผ่ <laughs> ไปแล้วนะคะ ไปแล้วทองสุขจะไปด้วย จะไปไหมไป ไม่อยู่ไปด้วย <laughs> เอาพ่อควานกับ ทองสุขอ่ะใครจะอยู่ใครจะไป <laughs> อ่ะ
โอ้ที่สาสาสถานเถอะ
เออ
แต่ว่าสร้างยังไม่พุทธานี่ยังสา
เออ ไปแล้วไปแล้ว กินกินสับปะรดนะกินได้ก็กินเลยลูก เอาเลยลูกเอาเลยเออเอาเลย สับปะรด
บ่ได้กินนมเนาะ
เออ ไปแล้วนะคะ น้องก็เริ่มไม่ได้กินต้นสับปะรดนานแล้วคงจะหิวนะคะนี่ เพราะ ยามันหญ้าก็แก่เนาะพ่อควาน หญ้าแก่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้หญ้าแก่ออกดอกเยอะเลยนะคะช้างก็กินแค่ ใบลำมันก็แข็งนะคะกินก็ไม่ค่อยได้ นะคะกินไม่หมดนะคะลำก็เต็มคอกเอาเอาเล่นดินไปลูก เอามาเจอดินบ้านดอกรักกินเอาเลยเอาโอ้ไปตาแสบเถอะว่ะ ฮะ ดินดินอยู่นี่มันหวานบ่อย่างงัดใส่งัดใส่เถอะ
ไปอยู่เป็นปีบ่ได้ลงอันนี้
<laughs> มันได้น้ำปูนมันบ่
อยู่แต่น้ำปูน
โอ้ย
ข้าแม่มานี่สิเจาะเอาแต่ไอ้ดินแบบว่าเป็นเป็นเป็นน้ำอัน
กิน ดินข้างล่าง อืม
เอา
เฮ้ยรีบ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 นะคะ รีบ
น้ำติดหมูน้ำต้องระมัดระวังหลาย
รีบ รีบ รีบโอ้ยอร่อยไหมลูกดินนี่หอมไหม กินหิวน้ำบ่ เปิดน้ำให้กินเบิ้ง กินบ่น้ำ อาบให้เขาเบิ้ง ไม่ย่านน้ำนี่ละ <laughs> อากาศร้อนนะคะอากาศร้อน อาบน้ำให้ทองสุกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเดินไป กลับไปบ้านนะคะแม่เนี่ยมาที่บ้านแม่ดอกรักนะคะ อึไม่ต้องเก็บหรอกเอาไว้นี่แหละเดี๋ยวเก็บเอง <laughs>
ฝากไว้
อืมเล่นน้ำนะคะอากาศร้อนมากเลยวันนี้
ฝากไว้ให้เต้ยเก็บอันนี้
ฝากให้น้องเต้ยเก็บให้ ไม่เป็นไรเราทองสุกมาเยี่ยมบ้าน
เอา
จะไปไหนลูกโอ้ยคิดถึงแม่ดอกรักโน่นจะไปหาเขา เล่นน้ำก่อนให้เย็นๆก่อนค่อยไป
กินน้ำกินทาก่อน
อืมอากาศร้อน
มาเล่นกับเพื่อนบ้าน
เออเล่นน้ำก่อนลูกค่อยไป เล่นน้ำก่อน ขัด ขัดผิวชวีวันหน่อย ขนาย
อาบน้ำไม่ควรด้วย
งาทำไมยาวแท้ช้างตัวเล็กนี่
อาบน้ำไม่ควรด้วย
พอควรอาบน้ำหรือเปล่าเนาะทุกวันนี่
ฮือ สะสมใหม่หลายมือเรา
โอ้ย อาบน้ำแต่สร้างแต่ว่าพอควรบ่อาบ
ต้อง มันไอ้อยากไอ้กินหญ้าหลายอยู่แต่ว่ามันกินบ่ได้ไหม เราต้องเบิ่งไอ้ทางพี่นำ
อืม
คันว่าทางพี่มาปุ๊บ ทางทางอันนี้มาปุ๊บนี่ ระวังทางพุ่นเพราะว่า
ทางผุนพอมัน
แม่น
ทางผุนมันสิออก
แม่นบัดคราวนี้น้ำหนักมันลงไปทางพุ่น
อืมน้ำหนักลงไปทางขาที่ว่ามันสั่น
แม่นต้องต้องเอาใจใส่ดีเด้
เออ
คันบ่เอาใจใส่เฮ็ดบ่ได้อีหลีเด้
กินอีโตงบ่ กินตะกะแตนบ่
เงียบเข้ามา เงียบมา มานี่มา เฮ้ยตั๊กแตน
อืมกินตะกะแตนบ่ อ้าวนอนลงลูกนอน นอนเล่นเลย เออนอนลงเย็นๆ เออได้ถูกน้ำอากาศเย็นนะคะเนี่ย นอนเล่นเลย เออ เย็นไหม เย็นไหมทองสุข
เย็น
มีแห้งบ่ได้เล่นน้ำ อ่ะกินอ้อย อือ จะได้เขียวดีแท้วะ แม่ดอกรักยังยำบ่ได้ซึ้งขนาดนี้ <laughs> ไปใส่ไปใส่
เออนี่อยู่มานี่มาลุกเร็ว